สวัสดีครับลูกเพจ ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาส่งงาน AirView ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีซ่อมบอร์ด แล้วก็เปลี่ยนชุดรีโมทคอนโทรลแล้วก็ เปลี่ยนไส้ในแบตนะครับ ดูอันนี้ไป test มาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทในการเปิดเครื่องนะครับ A เปิด ไฟหน้า แล้วก็ นะครับ เครื่องแรกนะครับ ทำงานปกติ อันนี้ก็ปิดเหมือนเดิม กดมีปุ่มกด A นี่คือดับหมด ทีนี้ตัวที่2นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน A B เปิดไฟหน้า C เปิดไฟคอนะครับ โอเค ครับผม อันนี้ปิด